ขอเริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อนเลยท่านใดลัคนาราศีเมษพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะครับ นะ ท่านใดลัคนาราศีเมษพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะครับชอบกีตาร์สีชมพูอ่ะ <laughs> ตัวนี้ผมชอบเล่นนะแต่ว่าพอดีสายมัน ไม่ได้ไปตั้งสายเพิ่งใส่สายใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งสายเลย นะฮะโอ้พอดีคุณทักมาคุณอีโรสทักมาขอบคุณมากเดี๋ยวผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะตั้งสายซะหน่อย นะฮะ นะครับอ้าวนะครับ อยากจะได้ลัก เริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อนเลยนะไม่ต้องอยากได้ลัคนาไหนแล้วนะลัคนาราศีเมษนะ ลัคนาราศีเมษนะครับดวงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 นั้น ชะตาชีวิตของคุณ นะครับบอกได้จากดวงดาวตรงนี้ว่า ชาวลัคนาราศีเมษ ไตรมาสสุดท้ายของปีคุณจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะไตรมาสสุดท้ายของปี ชาวลัคนาราศีเมษจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ นะครับ นะครับชาวลัคนาราศีเมษจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการค้าธุรกิจต่างๆลัคนาราศีเมษบางคนยังมีโอกาสที่จะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน ที่ทางอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็รวมไปถึง บางคนอาจจะได้มรดกก็ได้นะหรือได้เงินจากต่างประเทศทางไกลก็ได้ อันรวมความแล้วก็หมายความชัดๆว่าชาวลัคนาราศีเมษ ไตรมาสสุดท้ายของปีเป็นไตรมาสสุดท้ายที่คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ นะครับจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ และชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ ดวงชะตาของคุณนั้น ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัส ที่ไปโคจรเป็นมหาอุด แล้วทรงคุณนะครับตามตำแหน่งโหราศาสตร์ตรงนี้ ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นปทุมเกณฑ์ หมายความว่าคุณนะครับจะเป็นบุคคลที่นะฟังให้ดี มีโอกาสจะได้เงินแบบไม่ได้คาดคิด นะครับ นะ มีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดคิด แบบไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน หรือมีโอกาสที่จะได้ลาภผลที่ดีจากทางไกล นะใครวะเนี่ยได้ไม่คาดคิดได้ยังไง เขาทำตกท่อระบายน้ำไม่มั้งไอ้ห่า ต้องให้อธิบายทุกเรื่อง สงสัยก็ทำตกท่อระบายน้ำไว้อะนะฮะ นะชาวลัคนาราศีเมษนะมีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดคิดนะครับ แล้วก็ ใครที่จะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ต่างๆก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ใครค้าขายต่างประเทศ หรือ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็มีโอกาสจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ นะ นี่แหละนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะชาวลัคนาราศีเมษ ในด้านความรักไตรมาสสุดท้ายของปี มีความงอนแง่นและไม่ค่อยแน่นอนอยู่ นะ ไตรมาสสุดท้ายของปีความรักงอนแง่นมีความไม่ค่อยมั่นคงอยู่ หรืออีกในหนึ่งหมายความว่า เรารักเผื่อเลือกหรือ นะฮะหรือ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ นะ นี่คือชาวลัคนาราศีเมษขอให้ดูให้ดี นะฮะเนี่ยคุณอาริยาเขาบอกใช่แม่ซื้อรถป้ายแดงให้นะ โชคดีเฮงๆแล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนป้ายขาวด้วยนะคะ นะขอให้โชคดีเฮงๆนะ นะฮะชาวลัคนาราศีเมษจะมีความจุกจิกวุ่นวายในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคุณคบหากันแบบ นะฮะ แบบคุณคนเดียวเขาคนเดียวนี่ก็ไม่เป็นไร แต่ชาวลัคนาราศีเมษ ที่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจุกจิกซ้ำซ้อนอยู่ จะวุ่นวายหัวใจในเรื่องความรักนะแทบจะเอาตีนไก่หน้าผากอะ จริงๆไม่ได้พูดเล่น แทบจะเอาตีนไก่หน้าผากเลยนะฮะไตรมาสสุดท้ายของปีนะ นะฮะ นะครับฉะนั้นขอให้ดูให้ดีมีโอกาสที่จะตัวเองอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มันยุ่งๆหน่อย นะ ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันแต่เรื่องการเงินน่ะไม่ต้องห่วง นะเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงจะมีความสำเร็จดังที่ผมได้บอกไปเลย ส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว นะครับ แล้วรักกันแบบคุณคนเดียวเขาคนเดียวแบบเนี้ยนะ มีโอกาสไม่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องเดินทางก็มีความเป็นไปได้นี่คือไตรมาสสุดท้ายของปี คุณรัฐกรนะครับตามอาจารย์มา3 ปีเพิ่งดูไลฟ์ครั้งแรกครับสวัสดีทักทายนะครับนะ นะคะคุณประภาสิริ1 2 3 4 5 6 7 8 9คืออะไรคะคุณประภาสิริคะ เสียง ในใจมันดังขึ้นมาเหรอคะแล้วพิมพ์เหรอคะหรืออะไรยังไม่เข้าใจค่ะ89 คน คืออะไรว่า89 คนนี่คือแฟนหรือว่าไปนั่งกินในร้านหมูกระทะแล้วมันนั่งกันอยู่89 คนฮะกูงงเลยค่ะเนี่ยโอ้โหโผล่มา89 คนกูเอ้ย เฮ้อ อะไรของคุณประภาสิริคะ89 คน งงเลยเนี่ยเอาอีหาผิดอีกไอ้นี่มันครีมทามือเมียพิมพ์89มางงเลยจะเอาครีมทามือมาดมเลย โอ้ยกูอยู่นี่ค่ะยาดมอยู่นี่นะ โอ้ยลมจะจับ89 คน โอ้ยกูเอ้ย นะหัวเราะอะไรคะคุณไอรินขำอะไร ขำ89 คนเหรอ นะ สวัสดีคุณอาพอนะคะมาแล้วอาพอ นะฮะอาพอมาแล้วสักพักหนึ่งอากุงน่าจะมานั่นแหละนะคะสวัสดีนะคะ นะ คุณเทวีสวัสดีค่ะ นะคะ นะฮะ นะคุณ มายุรีสวัสดีนะเนี่ยคือชาวลัคนาราศี เมษนะ เนี่ยลัคนาราศีเมษล่ะ คุณพิมพ์สุภาคเพิ่งเห็นอาจารย์ไลฟ์ค่ะโอ้เหรอคะ คุณประภาสิริสับรางไม่ทันกูว่าแล้วสับรางไม่ทันนึกแล้วไอ้ที่นับอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย ทีแรกเราก็นึกว่าเอ้ยเขาไปนั่งกินกันอยู่ที่ร้านหมูกระทะแล้วนับไปมันเป็น89คนโอ้ยสับรางไม่ทันกูนึกแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จริงๆเลยยกแก้วให้นะชนแก้วนะสับรางไม่ทันนะกูเอ้ย เอานะเอาโอเคนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะ คือชาวเมษเนี่ยถ้าคุณคบแบบปกติไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคบซ้อนๆหลายๆคนเนี่ยหรือมีเขาเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โห แทบเอาตีนไก่หน้าผากนะบอกจริงๆนะ บอกจริงๆไม่ได้พูดเล่น ความสัมพันธ์จุกจิกยุ่งยากเนี่ย ซื้อซิมการ์ดไว้เยอะๆล่ะ นะฮะต้องโทรหลายคน นะฮะ นั่นแหละ อันนี้ไม่ได้สอนนะคือแค่บอกเฉยๆว่าดวงมันเป็นแบบนี้ คุณธัญญารัตน์บอกว่าสวัสดีค่ะเจออาจารย์ที่เดอะมอลล์ค่ะเดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหมโอ้โหนี่ไปเดินประจำเลย นะฮะ นะฮะไปเดินประจำเลยเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยหลับตาเดินก็ได้แล้วขอบคุณนะคะที่บอกนะคะ เอานะชาวลัคนาราศีเมษแต่เรื่องเงินนี่ไม่ต้องห่วงนะ ครับ การเงินจะดีไม่ต้องห่วง นะ นะใครวะเนี่ย แฟนผู้ชายไม่สนสนเงิน อะไรวะ ใช่ไหมผู้ชายไม่สนคือที่ไม่สนนี่คือเราไม่สนหรือเขาไม่เอาเรา ฮะแล้วก็ไม่กล้าบอกความจริงว่าเขาไม่เอาเราก็เลยบอกว่าไม่สนมาสนเรื่องเงินแทน อย่างนี้เปล่า เหรอ โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อะไรวะ นะ คุณทาลีอะไรฮะทาลีอะไรสักอย่างผมอ่านไม่ถูกอ่ะแต่ผมอ่านนามสกุลได้ว่าสุกัญชลานะคะไอ้สุกัญชยานะคะแต่ว่าชื่อสะกดไม่ถูก ตื่นมาเจอหน้าอาจารย์และยิ้มได้เลยอยากเจอตัวจริงอยากทำคอนเทนต์ด้วยจังค่ะเอ้าจัดไป บอกมันเลยโอ้โห ขอบคุณนะคะคุณประภาสิริยิ้มมา3ตัวแบบมีเลสไนนะคะ อิโมจิยิ้ม3ตัวเนี่ยแต่ว่าในอิโมจิเนี่ย